เอ้ยโยสวัสดีครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับ ขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่เกม Summoners War กับ BLUECHANEL นะครับ วันนี้อยู่กับ Monster Review นะครับ เจ้า สมิเซอร์ นะครับผม ก็เป็นตัวที่เพื่อนๆอยากหลายๆคนอยากดูนะแล้วขอเข้ามามากเลยนะครับ ว่าผมจะหา ไอ ดี ยืมไม่ได้เนาะก็เป็น ไอ ดี จานเมฆนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า สมิเซอร์ นะครับผมทำอะไรได้บ้างนะ ตัวนี้เป็นสายโจมตีนะครับหน้าเลเวลสี่สิบเนาะ เอช พี นะครับ หนึ่งหมื่นห้าสิบ Attack แปดร้อยสามสิบสี่ แล้วก็ Defense สาม หกร้อยสามสิบเจ็ด นะครับ Speed หนึ่งร้อยเนาะ บุกมาได้ความแม่นยำมา ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เดี๋ยวไปดู skill กันนะครับเพื่อนๆ skill ที่หนึ่งเนี่ยเป็นการโจมตีศัตรูนะครับ แล้วก็เพิ่มเกจโจมตีของตนขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็เรียกว่าอ่าออกไปโจมตีแล้วก็เพิ่มเกจเนาะ damage เพิ่มขึ้นนะครับผม ถ้าเกิดเราเอาเราอัพเต็มนะก็เพิ่มค่อนข้างเยอะนะ skill ที่สองนะครับเป็นการติดตั้งระเบิดนะครับ หลังจากที่ผ่านไปสอง turn เนาะใส่เป้าหมายนะครับ ก็เรียกว่า วางระเบิดนะครับ แล้วก็ทำให้มึนงงเป็นเวลาหนึ่ง turn เนาะถ้าเป็นพวกตระกูล Oracle ก็คือวางระเบิดแล้วก็แปะพิษใช่ไหมครับ แต่ตัวเนี้ยก็คือวางแล้วก็มึนงงนะครับผม อัพเต็ม cooldown เหลือแค่สาม turn แล้วก็ damage ที่แรงขึ้นนะครับ จุดไฮไลท์อยู่ตรงนี้ครับเพื่อนๆนะ ที่ skill ติดตัวนะครับ หรือว่า skill ultimate นั่นเองเนาะ เมื่อเริ่ม turn นะครับ จะลดเกจนะโจมตีของศัตรูนะครับ ที่มีเกจสูงสุดลงถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ทำให้ใบ้นะฮะ เป็นเวลาสอง turn นะครับ อันนี้ก็คือหลักๆก็คือเอามา ลดเกจนะ ลดเกจตัวที่ฝั่งตรงข้ามมี เกจสูงนะครับ แล้วก็ใบ้เป็นเวลาสอง turn นะครับผม Leader Skill นะครับ เพิ่มความต้านทานให้กับ monster ในทีมนะครับ สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เนาะ โดยรวมนะครับ ก็จะเล่นเป็นแนว speed เอช พี แม่นยำนะครับ เพราะว่าตัวละครเนี่ยนะครับ มีทั้งสามารถเล่นเกจลดเกจฝั่งตรงข้ามได้เนาะ แล้วก็ใบ้นะครับ เมื่อเข้า turn เนาะ นะครับ แล้วก็มีระเบิดนะครับผม หลักๆก็จะใส่เป็น แนะนำว่าใส่ได้หลายอย่างนะ จะเป็น อี เอ็กซ์ ก็ได้นะครับ หรือจะใส่เป็นเคาน์เตอร์ก็ได้เนาะ เอ่อ อี เอ็กซ์ ก็คือ rune ดูเดือดกับ rune ปณิธานหรือวิวนะครับ หรือจะเป็นเคาน์เตอร์กับ rune อี เอ็กซ์ ก็ได้นะครับ ก็เป็น speed เนาะ เอช พี นะครับ แล้วก็ เอช พี นะครับ Artifact เนี่ยนะ ก็ใส่เป็นพวกตีแรงตาม speed นะครับ หรือว่าเป็น damage แรงจากระเบิดได้เนาะ skill สองแม่นยำเพิ่มเข้าไปอีกนะครับ หรือใครจะทำแม่นแค่ แปดสิบห้า ก็ได้นะครับ แล้วไปใช้ Artifact เนาะ แม่นจาก Artifact มาช่วยนะครับผม อ่ะ ก็จะประมาณนี้นะครับผมเนาะสำหรับน้องนะครับ อ่า สมิเซอร์นะครับผม ไปเดี๋ยวเราไปลองนะ เดี๋ยวไปลองในส่วนของการตีบ้านเพื่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยว ถามว่าเก่งที่ไหนบ้างเนาะ ก็น่าจะเก่งในส่วนของ อาร์ ที เอ นะครับผม อาร์ ที เอ น่าจะเล่นได้นะ อาร์ ที เอ เล่นได้แล้วก็พวกตัว อ่ะ กีวอลซิกวอลนี่แหละที่เล่นได้นะครับ เดี๋ยวผมหาบ้านเข้าก่อนนะทุกคนนะ ขอหาบ้านที่แบบว่า ดูเดือดหน่อย <laughs> นะ บ้านนี้ได้ไหม บ้านนี้เป็นธาตุไฟเนาะ ไปเดี๋ยวเราไปดูกันด้วยนะว่าจะแทงธาตุไฟได้หรือเปล่านะครับ ก็เดี๋ยวเป็นตัวลบ buff ไปหนึ่งตัวเนาะ แล้วก็สมิเซอร์นะครับอ่ะเนาะชื่อค่อนข้างอ่านจำยากนิดนึงนะ สมิเซอร์นะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งผมเอาเป็นอะไรดีเพื่อนๆ อีกตัวหนึ่งเนี่ยนะจะเป็นตัว heal ไปคอยช่วยก็ได้นะครับ อย่างเงือกแสงก็ได้เนาะ เงือกแสงมันจะฮิวแรงไหมทุกคนอืม หรือเป็นตัวที่สามารถลบ buff ได้นะครับผมแล้วก็ฮิวได้อย่างเช่น Oracle น้ำก็ได้นะ อ่ะเดี๋ยวลองเอาไปดูนะทุกคนนะว่าจะ work หรือเปล่านะครับไป เดี๋ยวไปลองดูกันครับผม Oracle น้ำก็อาจจะโดนลดเกรดได้นะอันนี้เราลบ buff ไปก่อนเนาะ นะครับอ่ะแล้วก็โอ้โหตีมาไม่เป็นไรทุกคนเห็นไหมเวลาเข้า turn ก็จะใบ้นะครับแล้วก็วางระเบิดแบบนี้ครับเพื่อนเพื่อนโอ้โหแต่ว่าไม่มึนนะ อันนี้ไม่มึนงงนะครับเราก็เดี๋ยวผมลบ buff ไปเลยนะนะครับลบ buff ไปเลย แบบนี้นะครับผมลบไม่ออกด้วย <laughs> อะไรครับเนี่ย เห็นไหมนะครับก็จะประมาณนี้เนาะ สำหรับ skill นะอันนี้เราใบ้อยู่นะอันนี้ค่อนข้างดีเลยนะครับใบ้ได้ด้วยเนาะนะครับเนื่องจาก passive นะเวลาเข้า turn นะครับ ฝั่งตรงข้ามจะฮิวได้แล้วนะเห็นไหมใบ้แล้วทุกคนนะครับโอ้โหป่วนมาก ป่วนจะจัดเลยทุกคนนะฮะ ฝั่งตรงข้ามในเวลาเข้า turn นะก็โอ้หนักหนักหนัก <laughs> หนักครับไม่เป็นไรฮิวไปก่อนเนาะ นะครับแล้วก็ตีไปเลย เนี่ยอันนั้นมันติดวิวนะถ้าเกิดติดวิวนะครับมันจะ passive ก็จะเรียกว่าทำงานไม่ได้เนาะ เนื่องจากว่าติดฮิวนั่นเองนะครับเอ้ยติด buff ปีกนั่นเองเนาะนะครับ เนี่ยติด buff ปีก passive ก็ทำงานไม่ได้นะก็ไม่เป็นไรนะครับ เห็นไหมพอไม่มี passive นะครับก็จะเป็นแบบนี้แล้วก็ติดตั้งระเบิดนะครับแล้วก็มึนงง เออผมมองว่ามันเป็นตัวที่นะครับเราเล่นกับตัวลบ buff ตัว heal เนี่ยนะสามารถยืนป่วนฝั่งตรงข้ามได้เลยเห็นไหมใบแล้วอะนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งตัวหนึ่งที่ดีนะสามารถเล่นใน Guild War Sig War ได้นะครับแล้วก็เดี๋ยวไปดู อาร์ ที เอ นะว่า อาร์ ที เอ ยังมีคนเล่นหรือเปล่านะครับ อาร์ ที เอ นะครับเพื่อนๆสำหรับเจ้าตัวนี้เนาะ ตอนนี้เจ้าเอ่อ ไอ ดี อยู่ที่สามทองนะครับเนาะผม เนื่องด้วย skill ไม่เต็มนะเดี๋ยวผมพาไปดูคลิปเอ่อ combo เล่นแล้วกันเนาะว่า เขาเล่นยังไงกันนะสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับอ่า combo ในการเล่นนะครับผม ไปยังมีคนเล่นอยู่ไหมฮะ มีสามทองแล้วยังเล่นอยู่นะครับก็จะเป็น combo นี้อ่ะเดี๋ยวเราไปดูของคนอื่นกัน แนวทางก็เมื่อเหมือนเมื่อสักครู่นี้แหละเนาะแต่ว่าอาจจะทำ speed สูงขึ้นมานะ speed อาจจะหนึ่งร้อยสี่สิบขั้นต่ำนะครับแล้วก็มีแม่นสักแปดสิบห้าเนาะแล้วก็ที่เหลือเลือดแล้วก็ defense นะครับอ่ะ หยิบมาประมาณนี้นะครับแล้วก็ลิดไฟเนาะน่าจะไม่โดนแบนนะตัวโดนน่าจะเป็นลิดนะครับ อ่าแล้วคู่เล่นคู่กับพินด้วยนะครับผมแต่ว่าฝั่งตรงข้ามมีมังกรนะมังกรสามารถล้างได้นะทุกคนนะ อันนี้ก็คือเขากันนะกันโดนกันโดนใบนะครับ โอ้แต่ฝั่งตรงข้ามระเบิดแรงมากทุกคนนี่เห็นไหมวางระเบิด stun นะครับแต่เวลาเข้า turn มันไม่ได้วิวนะครับนี่แล้วก็โดนล้างไปเนาะ ก็ทำให้เสียจังหวะแล้วก็โอกาสไปนิดนึงนะฮะก็อาจจะถึงกับ แพ้ได้เลยนะครับ <laughs> เนี่ยแล้วก็คือเหมือนดาบสองคมนะถ้าเกิดคุณเอามาแล้วคุณเจอพวกชิซุกะนะครับชิซุกะมันก็รอระวางระเบิดแล้วก็ใบนะแล้วจากนั้นมันก็กดใช้ skill นะครับ คือตัวเองเนี่ยไม่หนามากนะต้องบอกว่าเป็นตัวสายโจมตีแต่ว่าตัวค่อนข้าง ต้องทำ rune ที่มีเลือดแล้วก็มีในส่วนของค่า speed แม่นยำนะครับทำให้ ตัวค่อนข้างบางนะก็อาจจะตายง่ายนิดนึงนะครับสำหรับใครที่ จะเอามาลงนะในคอนเทนต์ อาร์ ที เอ นะครับก็อาจจะต้องดูนิดนึงว่าเอาไปเล่นกับ combo อะไรเนาะ อ่ะเดี๋ยวเราลองดูนะว่าคนนี้เขาเขาก็พยายามใช้นะผมมองว่า ถ้าใช้ใน Guild War มันน่าจะเล่นง่ายกว่านะเอาไว้บุกบ้านนะครับหรืออาจจะไว้กันบ้านก็ได้เนาะแต่ถ้าใน อาร์ ที เอ เนี่ยตัวแก้ทางมันเยอะนะยิ่งเป็น monster ธาตุไฟด้วยนะแล้วก็ buff ปีกมันเยอะนะครับอย่างเช่นนกแก้วน้ำเนี่ยถ้าหยิบมาคู่กับเจ้าไลลี่เนี่ยโอ้มันก็เล่นลำบากเล่นยากประมาณนึงแล้วนะทุกคนนะ นี่นะฮะ นี่กระโดดไปปักนะโอ้โหจะตายแล้วครับทุกคน อ่ะนี่มือลอยนะแต่ว่านะครับอืมโต้ทุกดอกเลยนะครับผมนี่เห็นไหมเข้า turn มาก็ใบอย่างนี้นะครับโอ้โหค่อนข้างป่วนป่วนอยู่ โอลิเวอร์ยิงยังไงครับยิงไปแล้วครับผม ยิงเพื่อไม่ให้ใบอีกเนาะเพราะว่าเวลาเข้า turn แล้วมันก็จะใบนั่นเองนะครับ เห็นไหมนี่ปล่อยแต่ damage skill หนึ่งบางนะเบานะ ผมว่า damage มันเบาไปหน่อยนะสำหรับ skill หนึ่งนะครับเรายิ่งด้วยตัวมันอ่ะมันมีแค่ skill สองนะ แล้วก็ passive ที่ดูดีนะครับอืมเห็นไหมโดนรีแล้ว <laughs> นะเออนะครับก็ อาจจะแพ้โอลิเวอร์ทุกคนนะฮะ แต่ข้อดีคือใบนั่นแหละเนาะจุดขายก็คืออยู่ที่การใบนะครับใบคู่ต่อสู้ แต่ถ้าเกิดแบบนี้ก็ลำบากเหมือนกันนะฝั่งตรงข้ามมี buff ปีกนะครับ buff ปีกด้วย buff เกราะด้วยนะก็ทำให้น้องเนี่ย วางระเบิดก็ไม่ได้นะครับใช้ skill passive ก็ไม่ได้เนาะ โดยรวมแล้วผมมองว่านะครับตัวเล่นได้แต่ว่า มันอาจจะเล่นได้ไม่ทุกตาแล้วก็เล่นได้ไม่หลากหลายนะคือคุณต้องมีลบ buff สองตัวถ้าเกิดว่าจะเอาไปเล่นนะการโดนแบนหนึ่งตัวใน อาร์ ที เอ นะครับ อ่ะนี่ก็โยนให้ตัวเองโยนเข้าไป <laughs> อ่ะก็เรียบร้อยทุกคนนะครับ อืมยังไงล่ะนะ combo กับคู่กับน้อง ราคุนี่นะครับประมาณนี้ทุกคนนะฮะ ส่วนดาวแดงมีใครใช้ไหมเท่าที่เลื่อนมายังไม่เจอเลยนะสำหรับซีซั่นนี้เนาะ ก็เป็นตัวที่ใช้กันค่อนข้างน้อยนะอืม ใช้ค่อนข้างน้อยนะครับเป็นตัวที่เรียกว่า ถ้าถามความรู้สึกผมนะเพราะว่าผมเองไอดีเด็กของน้องบูผมก็กดมาเหมือนกันนะตัวนี้นะครับ มันเป็นตัวที่แบบเล่นได้เล่นเล่นสนุกได้อยู่นะแต่ว่าไม่ได้โหดอะไรขนาดนั้น อาจจะไม่ได้โกงนะเอออาจจะไม่ได้โกงแค่เรียกว่าพอเล่นได้แล้วกันนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยเล่นลำบากมากเลยนะคือเจอทั้งอแสงนะเจอทั้งเอเจนต์แสงนะครับโอ้โห แต่ว่าเขามีลบ buff สองตัวนะอย่างที่บอกนะถ้าจะเล่นก็ต้องมีลบสองนะครับแต่ว่ามันลบไม่ออกไง ประเด็นคือมันลบแล้วมันอย่างเงี้ยทุกคนนะฮะมันก็แบบทำลายความฝันเราไปได้เลยเนาะนะครับก็เพื่อนๆลองดูแล้วกันนะว่าจะปั้นมันเล่นหรือเปล่านะครับถ้าจะเล่นเนี่ยผมแนะนำว่า อาร์ ที เอ Meta เนี่ยนะซีซั่นนี้เล่นตัวอื่นดีกว่าครับผมแล้วก็ในส่วนของ Guild War Sig War เล่นได้นะ Sig War Guild War Sig War เล่นได้เลยนะเพราะว่าหนึ่งตัวมันแทงได้ระดับหนึ่งนะแล้วก็สามารถนะครับ เอาไปตีได้ไปป่วนได้เวลาเจอทีม ซี ซี เนาะ ก็เลือดนะ คือมันไม่สายโจมตีนะเลือดมันเลยได้แค่หมื่นหนึ่งนะแต่ว่า attack เยอะอยู่นะครับอืม ประมาณนี้ก็คลิปนี้นะขอตัวลาไปก่อนนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆชื่นชอบนะฝากคนละหนึ่งไลค์หนึ่ง subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้กับ BLUECHANEL ด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม